โอเค เออ น่าจะกลับมาแล้วเนาะ กลับมาไม่ทันนะผม แบบว่านั่งปุ๊บ มือถือปิดเองปั๊บ โอ้โห แล้วก็ไลฟ์หลุดกันเลยทีเดียว ผมแบบเยี่ยม พ่อผม <laughs> มาจากเมืองไทยใช่ไหม ใช้เตาแก๊สที่อเมริกาไม่เป็น <laughs> เตาแก๊สเป็นแบบ ไม่ใช้แก๊สอะ ใช้ไฟฟ้าแทนอะ เออ นั่นแหละครับผม ก็นั่นแหละ สรุปก็คือพ่อผมปิดแก๊สไม่เป็น ตอนนี้ปิดไปแล้ว หรือเปล่า ไม่รู้ <coughs> กลับมานี่ <laughs> เออ ก็นั่นแหละครับผม นายอาจจะน่ารักนะครับผม แต่ว่าความน่ารักของนายนะอาจจะทำได้แค่นิดเดียวครับผม มันก็แค่นั้นนะ เออ นายต้องทำให้ตัวเองอ่ะ ดูมีประโยชน์ครับผม ไม่งั้นก็นะ ออกไปจ้ะ ประมาณนี้ โดยการทำอะไรอ่ะ Be my guide on the moon. I have never been there before. อะไรนี่ แค่เป็นผู้นำทางบนดวงจันทร์เนี่ยนะ How am I meant to rebuild the place if I don't know anything about it นะครับผม ก็คือน้องก็อยากจะก่อร่างสร้างตัวใหม่บนดวงจันทร์ด้วยนะ เออ แต่ถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นน่ะ ก็ต้องรู้สถานที่นู่นนี่นั่นด้วย ไม่งั้นก็สร้างไม่ได้เนอะ เออ ก็ครับ ประมาณนั้น ฮะ ฮะ Neglect this village either, but we are not alone ถึงแม้ ก็แน่นอนว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งหมู่บ้านนี้ไปนะ แต่ว่าเราน่ะไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ใช่มีที่นี่แค่ที่เดียวอะไรประมาณนี้ I have Miss Mister and I have this rabbit. I all the children and adult all ก็คือเรามีกันทุกคนนะ เออ ประมาณนั้น รวมถึงทุกคนด้วย โอ้ย เอ้า เยี่ยมเลย เออ ทำไมผมเจอแต่เรื่องวะทุกคน เออ And we can all always ask for help from our non-winged friends ฮะ if we need it ฮะ so let's rebuild the city ครับผม และถึงแม้เราจะมีคนในหมู่บ้านแล้วก็เจ้ากระต่ายตัวนี้เนาะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอปัญหาอะไร เราก็สามารถขอให้เพื่อนๆที่ไม่มีปีกมาช่วยเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาช่วยกันสร้างเมืองนั้นกันใหม่กันเถอะ เนี่ย โอเค เอาเลยทำกันดีกว่า ลุยกันเลยครับผม ขอบใจมากนะซีซี น้องหัวฟ้า ฉันดีใจจริงๆที่ได้ตามเธอมา ไม่จำเป็นต้องขอบใจหรอกนะ เพราะนายคือหนึ่งในครอบครัวของเราแล้ว สถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่นายเรียกว่าบ้าน ถูกต้องแล้ว และสักวันหนึ่ง อ่ะฮะ we will turn that sad and lonely city into a place more pleasant and homey ครับผม than ever before ครับผม สักวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนเมืองร้างนั้นให้กลายเป็นสถานที่ที่เราเรียกว่าบ้านได้ครับผม เออ แปลกันสั้นๆอย่างนี้เลย เรียบร้อยจบ โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้กันแล้วกันนะเนาะแต่ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ค่อยเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ